วางตัวให้คนน่าเกรงขาม โดยไม่ต้องยกตนศิลปะของคนมีพลังในห้องโดยไม่ต้องพูด คนบางคนเดินเข้ามาในห้องคนเงียบ แต่ทุกคนหันไปมองเขา เขาไม่ตะโกนไม่โอ้อวดไม่เรียกร้องความสนใจ แต่กลับเป็นคนที่ทุกคนเงยหน้าขึ้นฟัง นี่แหละคือความน่าเกรงขาม ไม่ใช่เพราะเขาดังไม่ใช่เพราะเขาหล่อหรือรวย แต่เพราะเขาวางตัว เป็นทำไมบางคนไม่ต้องพูดคนก็กลัว เพราะความน่าเกรงขามไม่ใช่การทำตัวแข็งกระด้าง แต่มันคือสนามพลังที่แผ่ออกมาโดยธรรมชาติ คนที่มีพลังแบบนี้ไม่จำเป็นต้องข่มใคร แต่กลับทำให้คนอื่นไม่กล้าล้ำเส้น เขาไม่ได้สร้างกำแพง แต่เขาสร้างขอบเขต ไม่แสดงอำนาจ แต่มีอำนาจในความนิ่ง 15 วิธีวางตัวให้คนเกรงใจ โดยไม่ต้องยกตน 1. พูดให้น้อยลงแต่ให้คำพูดมีพลังมากขึ้น คนที่พูดมากเกินไปมักทำให้คำพูดหมดค่า แต่คนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรเงียบ จะเป็นคนที่คำพูดมีน้ำหนักในทุกครั้งที่เปิดปาก พูดเฉพาะสิ่งจำเป็นไม่อธิบายตัวเองเกินเหตุ และปล่อยให้จังหวะของความเงียบทำงานแทน 2. สายตาที่มั่นคงคืออาวุธที่เงียบที่สุดแต่ทรงพลัง คนที่มองสบตาอย่างมั่นใจโดยไม่หลบตา ไม่ใช่คนอวดดีแต่คือคนที่มั่นคงจากข้างใน คุณไม่จำเป็นต้องจ้องคนอื่นตลอดเวลา แต่เมื่อสบตาให้มีพลังมั่นใจและนิ่ง คนจะรู้ทันทีว่าคุณไม่ใช่คนที่เล่นด้วยได้ง่ายๆ 3. มีความนิ่งที่ทรงพลัง ไม่ใช่นิ่ง เพราะไม่กล้าแต่เพราะเลือกจะนิ่ง ความนิ่งคือพลังของคนที่ควบคุมตัวเองได้ ใครที่ไม่ต้องตอบโต้ทันทีไม่ต้องมีปฏิกิริยาทุกครั้ง คือคนที่คุมอารมณ์คุมสถานการณ์และคุมพลังงานรอบตัวได้ คนที่นิ่งคือคนที่คนอื่นต้องเดาว่าคิดอะไร และนั่นคือพลังของความลึกลับที่ทำให้เกรงใจ 4. อย่ายิ้มพร่ำเพรื่อกับทุกคนจนตัวเองดูอ่อน ใช่การยิ้มเป็นสิ่งดี แต่มนุษย์ที่ยิ้มตลอดเวลาใส่ใจกับทุกคนเกินเหตุ จะถูกมองว่าต้องการการยอมรับมากกว่าความมั่นคง จงเลือกว่าใครควรได้รับรอยยิ้มจากคุณ แล้วรอยยิ้มนั้นจะกลายเป็นของมีค่าขึ้นมาทันที 5. ไม่ต้องแสดงออกว่าเก่ง แค่รู้ว่าตัวเองเก่งในแบบของตัวเอง คนที่น่าเกรงขามไม่ใช่คนที่คุยแต่เรื่องความสำเร็จ แต่คือคนที่ยิ่งเก่งยิ่งเงียบ และปล่อยให้ผลงานเป็นเสียงพูดแทนเขา ยิ่งคุณแน่ใจในตัวเองเท่าไหร่คุณจะยิ่งไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครเลย 6. มีขอบเขตที่ชัดเจนไม่ใช่แค่เป็นคนดี คนที่น่าเกรงขามไม่ใช่คนที่ให้ทุกคนเอาเปรียบ เขาคือคนที่ใจดีได้แต่ต้องมีกรอบ และกล้าพูดว่าไม่ โดยไม่รู้สึกผิด ขอบเขตเส้นที่ทำให้คนอื่นรู้ว่าคุณให้ได้แค่ไหน และคุณจะไม่ยอมให้ใครข้ามเส้นอะไร 7. พูดตรงแต่ไม่เสียมารยาท ไม่จำเป็นต้องใช้คำหยาบไม่จำเป็นต้องด่า แต่ต้องกล้าพูดในสิ่งที่เป็นความจริง พูดด้วยความเคารพแต่หนักแน่น นี่คือทักษะของคนที่น่าเกรงใจ เพราะเขาชัดเจน โดยไม่ดูถูก 8. เดินอย่างมีสติยืนอย่างมั่นคง ภาษากายส่งสารก่อนคำพูดเสมอ คนที่เดินแบบรีบๆเดินแบบไม่มีโฟกัส จะดูเหมือนคนที่อยู่ในอำนาจของใครสักคน แต่คนที่เดินอย่างรู้จังหวะ ยืนด้วยไหล่ตรงหายใจมั่นคง คือคนที่มีศูนย์ถ่วงอยู่กับตัวเอง 9. อย่าอวดเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังง่ายๆ ยิ่งคุณบอกทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเอง คุณจะยิ่งสูญเสียพลังลึกลับที่ทำให้คนเคารพ เปิดเท่าที่จำเป็นปิดเท่าที่เหมาะสม และเลือกเปิดเผยกับเฉพาะคนที่เชื่อถือได้ 10. เป็นคนรักษาคำพูดแล้วทุกคำที่คุณพูดจะมีน้ำหนัก คนที่พูดแล้วไม่ทำจะไม่มีวันมีอำนาจในคำพูด แต่คนที่พูดน้อยแต่รักษาคำมั่น จะเป็นคนที่แค่พูดอะไรคนก็ฟังทันที 11. มีงานอดิเรกลึกๆ ที่ไม่ต้องโชว์แต่ทำให้คุณมีแรงดึงดูด คนที่ใช้เวลาว่างพัฒนาตัวเอง เช่นอ่านหนังสือฝึกภาษาลับๆเรียนทักษะเฉพาะตัว จะเป็นคนที่มีพลังเงียบแบบน่าสนใจ ความน่าเกรงขามบางทีไม่ใช่เพราะคุณพูดอะไร แต่เพราะคุณเป็นคนที่ดูมีอะไร แม้จะไม่พูดเลย 12. อย่าพยายามเป็นคนดีของทุกคน เพราะคุณจะกลายเป็นคนอ่อน คนที่อยากถูกทุกคนชอบมักกลายเป็นคนที่ไม่มีจุดยืน แต่คนที่มีแกนมีหลักการของตัวเอง แม้จะไม่ถูกใจใครบ้าง ก็ยังได้รับความเคารพ จงเลือกความเคารพมากกว่าความชอบ 13. อยู่ให้คนไว้ใจไม่ใช่แค่เข้าหาเฉพาะตอนมีผลประโยชน์ คนที่น่าเกรงขามต้องเป็นคนที่มีความหนักแน่นในมิตรภาพ เขาไม่เข้าหาใครแค่เพราะอยากได้อะไร แต่เข้าไปเพราะอยากสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง 14. อย่าขอโทษในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำผิด การขอโทษคือเรื่องดี แต่การขอโทษแบบผิดที่ผิดเวลาคือการลดคุณค่าตัวเอง คุณสามารถอ่อนน้อมแต่ไม่ต้องลดตัว คุณสามารถเคารพคนอื่นแต่ไม่ต้องยอมรับสิ่งที่คุณไม่ได้ทำ 15. กล้ารับผิดชอบชีวิตตัวเองไม่โยนปัญหาใส่ใคร คนที่น่าเกรงขามไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ แต่คือคนที่ยอมรับข้อผิดพลาดและลุกขึ้นแก้ไขเอง เขาไม่โยนปัญหาให้โชคชะตาไม่บ่นถึงคนอื่น แต่ถามตัวเองเสมอว่าฉันต้องเปลี่ยนตรงไหนบ้าง สรุปส่งท้าย ความน่าเกรงขามไม่ใช่ทำให้คนกลัวแต่ทำให้คนเคารพ มันคือพลังเงียบที่เกิดจากการพัฒนาภายใน คุณไม่ต้องแสดงไม่ต้องสร้าง แค่อยู่ในเวอร์ชั่นที่มั่นคงของตัวเองให้ได้ แล้วคุณจะพบว่า คนจะเริ่มฟังคุณก่อนที่คุณจะพูด คนจะเคารพคุณแม้คุณไม่ได้สั่ง และคนจะเกรงใจแม้คุณไม่เคยข่ม